ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่งนะคะ สามโมงครึ่งไปสามโมงครึ่ง ฝนฟ้าอากาศครึ้ม เลยวันนี้จะจะให้ดูบนพื้น จากกล้องมองไปไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ เห็นไหมเนี่ย อยู่ตรงไหนแล้วล่ะ นี่ดูนก นี่นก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  นกเต็มถนนสนามเลย ดูนะคะ จะ แพนไปช้าๆนะ ดูนกนะ เห็นนกไหม นกเต็มสนามเลย นี่ก็นก นก นกเต็มเลย ไม่แน่ใจว่ามองจากกล้อง ถ้าไม่ซูมจะเห็นหรือเปล่านะคะ อ่าดูดีๆนะ ดูขยายให้ดู นกเต็มสนามเลยนะเนี่ย บรรยากาศดีมาก นกเขามา เต็มเลย จาก มองด้วยตาเปล่านี่คือนกไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวนะในสนาม เลยอดใจไม่ไหวขอถ่ายเก็บไว้ดูนะคะ นี่ไง ถ้าถ้า ถ้าฟังดีๆ หวังว่าจะได้ยินเสียงนก คุยกันนะ กระรอกก็วิ่งมาเห็นไหมไกลๆ เหมือนมีคนเอาอะไรมาโปรยไว้เลยล่ะ แล้วนกก็เดินมา จิกจิกบินดูนกสิเห็นนกไหมอะ มองจากกล้องไปเห็นนกไหมคะ นกเยอะเลย เต็มเลย นก เราเดินมาหานก ไปแล้ว บ๊ายบาย